สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อะไรนะ Pokémon Unite นะครับนะอ่าวันนี้เราจะมาเล่น support นักร้องเพลงในตำนานนะกับน้องพูคุรินชมพูเจ้าเก่านะจ๊ะอ่าขอไปขอไปขออนุญาตพับจอนิดหนึ่งนะฮะ มาดูกันว่า น้อนเนี่ยจะ ช่วยเพื่อนได้มากแค่ไหนนะเมื่อกี้ผมลองใช้อันนี้แล้วนะถึกใช้ได้อยู่แต่ว่าตอนทำแต้มนี่คือนรกมากๆเลยนะขอกลับไปใช้สกอร์ชิลเหมือนเดิมแล้วกันนะจ๊ะ อัพประมาณนี้ครับเพราะว่าอัพไม่ค่อยสุดเท่าไหร่นะฮะ คูปองมีน้อยใช้ส่วนอย่างประหยัดนะฮะอ่ะมาดูกันว่าเฮ้ยนี่มันรวมทีม starter ดีกว่าเฮ้ย แม่ครบเลยนะฮะฟูจิบานะคาเมกแล้วก็เอ่ออย่าให้บินในตำนานนะครับลุย วันนี้คุณหยกมากับน้องป๊อปแป๊บนะฮะน้องป๊อปปี้นะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Pokémon Unite นะฮะ กับน้องภูรินตัวกลมๆน่ารักอ้าวเฮ้ยแล้วป้ามาตี เนี่ยทำไมไม่เข้าใจว่านายไม่ต้องลาด ลาดเอ่อไอ้ลิงจ่อยของฉันด้วยแค่ลำพังแค่ก็เวลไม่ค่อยจะขึ้นแล้วไอ้พวกใจดำอ่าวันนี้เราจะมาเล่นน้องภูน้องภูรินนะครับร่างสองเป็นภูคุรินนะครับ support นักร้องเพลงตาราบาวตำนานนะครับวันนี้เราจะมาขับกล่อมทุกคนด้วยบทเพลงของตาราบาวนะครับมา ตอนนี้เราต้องเล่นให้กับภูรินจังเนี่ย เวลสี่ไวๆนะครับจะได้ skill sing ไวๆเนาะมันจะได้ร้องเพลงไวๆเฮ้ยป่ามันยังฟ้าหมดเลยอะรีบลงมาจังเว้ยโอ้โหข้างล่างเพียบเลยนะฮะ แม่ โอ้โหบวกกันแล้วด้วยเป็นไงล่ะฮะบ้านเริ่มสุดๆไปเลย นี่อ่ะมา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 ใครจะบวกกันเหรออ๋อมียาด้งนะครับ มียาด้งแล้วใครวะเมื่อกี้มองไม่ชัดเลย อ่าดูสิ โอเคเราก็ต้องตีเอ่อโปเกมอนป่ามันรอไปก่อนนะครับ <coughs> ยาด้งนายนายห้าวเหรอเพื่อนมาเลย มาร้องเพลงตาลาบาวกันโอ้มากับโอ้ยโอ้ยสนายจังมานี่มานี่มานี่ไงแล้วหนึ่งคิวไปแล้วครับผมสองคิวโอ้โหไปแล้วไปแล้วกูชูดบอลแล้ว จั่วเรียบร้อย แจ๋วแจ๋วเป็นไงล่ะฮะนี่คือการเรียกว่า แก๊งโฉโอกาสนะฮะร้องเพลงให้เพื่อนฟังนะ จะได้หวานๆนะจ๊บๆเรียบร้อยตกเขาให้นี่แน่โอเค เราต้องพยายามดันเวลตัวเองให้ไวๆนะครับให้เวลหกไวๆเพราะว่าเราจะได้มี skill ช่วยเพื่อนเยอะนะนอกจากน้องเป็น support เนาะ support หรือเปล่าไม่รู้นะตบหน้าหางได้เลยทีเดียวเชียวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดูดูความโหดของเธอ มารวมกันร้องบรรเลงมนต์เพลงตาลาบาวนี่แน่นี่แน่มานี่ตีคลิปก่อนตัดคลิปก่อนนี่แน่นี่แน่เนี่ยดูดิเป็นเพลงตาลาบาวเห็นไหมหนุ่มเบาตับปังเฮ้ยเพื่อนแน่เราอยากได้ความช่วยเหลือ ไม่แม่ไม่ตายอือวิ่งไม่ถึงจริงนะฮะถ้าเมื่อกี้เพื่อนอยู่ช่วยเรานี่ไม่แน่นะมีสิทธิ์นะฮะตอนนี้ตอนนี้มีสิทธิ์ตายแล้วเฮ้ย โอ้ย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  โอ้เราลืมไปว่ายาโดรันเนี่ยมันหลับได้นะฮะเพิ่มเลือดได้ อ่ะขอเลือดก่อนกินผลไม้ก่อนนะฮะ มาเอาได้สิมาสิมาร่วมกันร้องบรรเลงดิ มาครับมาครับมาครับ มาครับมาครับใครก็ได้ครับมาครับมาครับผม มา มารวมกันร้องบรรเลงหนุ่มเป๋าตาปางนี่เน่สวยงามมากเพื่อนนี่แล้วเราก็วิ่งไปชูดครับสวยโอกาสตรงนี้ อ่าแหลวเลยแหลวเลยแจ๋วแจ๋วครับแล้วก็อ้าว มีจังหวะตีวืดด้วยเนาะนี่ถ้าเกิดปรับให้น้องตีแล้วเดินได้นี่มันจะขี้โกงขนาดไหนนะใช่ไหม เฮ้ยใครอะ ทำอะไรกันเนี่ย มารวมกันร้องบรรเลงนี่มันเพลงตาลาบาวนะครับ มาครับ มาครับมานี่มานี่มาไหนมานี่อ๋อเมื่อกี้วิ่งไปโดนเต่าเหรอจ๊ะมานี่มานี่อย่าดงอย่าดงอย่าดงมานี่อย่าดง อย่าโดนลันอย่าโดนลันนะ จะเรียกชื่อท่าจะเรียกชื่อร่างสลับกันนิดหน่อยนะเพราะว่า ชื่อยาดงมันน่ารักดีนะฮะ มาจ้าคนสวย มาจ้าในป้อมก็เอานะจ๊ะมานี่ฉันขอฉันติหน่อยมานี่มามานี่มานี่ อ้าววายตายแล้ว ฉันติดสกอร์ชิลมาไม่ใช่เลย อืมไม่เป็นไรฉันฆ่าแกก็ได้มานี่นกเพื่อนยังไง อืม double slap แม่ไม่โดน อึ๊บ เรียบร้อยสวยงาม มารวมกันร้องบรรเลงมนต์เพลงตาลาบาวตาลาบาวนี่ครับตาลาบาวครับแม่ ชอบจังเลยนะ ไปออกไปนี่นะ มารวมกันร้องบรรเลงนี่มนต์มนต์เพลงตาลาบาวครับคิวสองเฮ้ยนี่มัน support จริงเหรอวะ <laughs> นี่มัน <laughs> นี่มันคือ support จริงๆเหรอเนี่ยโอเคขอโทษที่ไม่ได้ช่วยตีเต่านะเพื่อนเพราะว่า เราไปช่วยฆ่าคนให้นายแล้ว อ้าวนั่นผลไม้เฮ้ยขอดิโอ้โหน้ำใจเนี่ยน้ำใจเพื่อนน้ำใจ ผลไม้ป่าสองสามเม็ดเนี่ยเราขอได้ไหม ลีซาดงโอ้โหนี่ไหมโอ้โหขาแม่เก็บสองครับผมแม่พึ่งพาตัวเองได้จริงๆยอดเลยฮะ แบบว่าสายุให้น้องเปาะซื้อคาแม็กนะฮะ มันเรียกว่าคาเม็กซ์หรือคาแม็กวะแน่วะเออนะ เอาว่ามันก็อ่านคล้ายๆกันนะฮะเอาเป็นว่าแล้วแต่เลยออกเสียงกันนะฮะ เออไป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  นึกถึงตอนที่แก๊งล็อกเก็ตมันโดนวาดโดนโดนร้องเพลงแล้วก็หลับแล้วก็เขียนหน้าเนาะอันนั้นพูรินจังนะฮะในร่างสองเนี่ยมาดิวะนี่ไงนี่ไงนี่ไงร้องเพลงตาลาบาวหนุ่มเป้าต่อปางครับมานี่ ตบเบ้าตบเบ้าตบมือตบมือไปเลย อ่ะมาดิครับ ซานายนี่เป็นตัวที่ผมชอบเล่นมากตัวนึง damage มันจัดมากแต่ว่าเราต้องยืนระยะดีๆอ่ะไม่งั้นแล้วก็ มันจะว่าวแดกแบบเมื่อกี้นะฮะ โอ๊ยเนี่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 ยมันจะอันตรายเพราะเราอยู่ระยะไกลอ่ะนะครับ อ้ายเดี๋ยวแป๊บนึงอดทนไว้ก่อน <laughs> พี่อยู่ข้างหลัง พี่มาแล้วแต่พี่ไปเก็บศพให้เด็ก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  เฮ้ยใครฆ่าใครฆ่าแฟนพี่มาเน่หนุ่มเบาตาปังร้องเพลงโอ้ยเคียวตีแรงจังวะอุ้ยกินเลือดก่อน รวบ มามาครับหนุ่มเบาตาปังครับ มาครับมามา นี่แน่หนุ่มเบาตาปังมามามานี่ลากไปที่มานี่ นี่แน่เป็นไง เจอลูกคลังหนุนเข้าไปดูเอ้ย ไปไปตีโรตอมกันครับเด็กๆครับโจโจ้ อ่า โรตอมมาแล้ว กูทำอะไร กูทำกูทำอะไรวะ กูทำเพื่อ ขอโทษ กูเจอ คนคนประสบเลยเมื่อกี้จังหวะแม่งนรกมากเฮ้ยเอาป่ะมารวมกันร้องบรรเลงเย้ผมเพลงตาลาบาวครับเป็นไงแล้วมาดีครับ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 เฮ้ยเราควรต้องไปเอาเอาเอาเต่าล่างป่าวะ ควรนะเว้ยเอาจริงๆอ่ะ ไปแล้วมันไปแล้ว เรารอโรตอมมาก่อนดักแดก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 นี่ไงนี่ไงไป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 ล่างกัน ไปเอาเต่ากัน เร็ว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  เร็ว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  ฉันมาแล้วดอนฉันมาแล้วฉันมาช่วยนายแล้วเพื่อนมาเร็วเร็วมาร้องเพลงตาลาบาวกันนี่แน่ มารวมกันร้องบรรเลงบทเพลงตาลาบาวเอ้ยมันยกกูแล้ว นี่แน่มาตบหัวพุ่งหมดแหละมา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 โอ้ยยอดเลยว่ะน้องป๊อนั่นไงล่ะโอ้โหสวยงามมาครับมาครับมาครับทุกคนมาเร็ววู้ฮู้ ขามันขามันขามันเพื่อนขามันเราอย่างนั้น แม่เก่งจังเลยนะก็เต่าตัวเดียวเนี่ยลุมลุมแม็กซี่ตัว เฮ้ยข้างบนว่ะโอ้โหบ้าน่ะนายต้องไปกันบนแล้วเพื่อน เอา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 มายกคลิปเล่นอะไรตรงนี้แม่ตีหัวพุ่งเลย มาครับมาครับมาครับมองเมมองเมมาครับเฮ้ยโอ้ยไอ้แย่พี่เพื่อนแย่ไม่เอาเราเราไปซะเราไปซะเพื่อนเราไปซะ กันเพื่อนก่อนนะฮะไอ้เพื่อนช่วยกันช่วยก่อนเออ เออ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 นี่ไงตาลาบาไปที่พอเรามีโอกาสก็ฉวยโอกาสตอนเพื่อนอยู่ๆจะได้โหลดไวๆมามาดิจูว่าไงจูโหดอนนายนายเข้าไปลึกไปเพื่อนโอ้ยนายลึกเกินไป ตบเขาเรียกว่าตบข้ามกำแพงครับผม อ่ะแล้วเดี๋ยวพี่ว่ากลับไปช่วยบน ไม่ได้ไม่ได้ เราช่วยดอนว่ะไอ้เชียดอนดอนยังอยู่ดอนยังอยู่ไปดอนเพื่อนมาถ้าเพื่อนจะเอาก็บอกมากูยืนกลางแบ็คโฮเลยมาที่ครับ มาครับมา มาร้องเพลงตาลาบาวกันครับดอนมาตาลาบาวตาลาบาวนุ่มปะตาปางนี่เนี่ยนี่เน่มา มามาดูดเลือดเพื่อนฉันทำไมมาจุมพิษเพื่อนฉันทำไมตบ มาอย่าอย่ามายุ่งร้องเพลงโอ้โหไปไงครับแม่คุณเจ้าเพื่อนมาต้องอย่างนั้นหนุ่มปะตาปางยังไงโอ้โหมันมันดีจริงนะตัวนี้นะ เฮ้ยนี่นะไปไปดูนกกันเร็ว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 เดี๋ยวจะพาไปดูนกนะจ๊ะ ไปโซนนกกันก่อนนะช่วงนี้เป็นช่วงชะตาสำคัญมากถ้าแพ้ก็แพ้ตรงนี้แหละ อ้าว ตีกูทำไม ตีฉันทำไม ตีน้องทำไมเหรอเอาเลยเหรอเอาเลยเหรอเอาเอาเอาก็เอาได้สิ ได้เลยโอ้โหบานามันเปิดอย่างยิ่งใหญ่นะฮะบานาเปิดด้วยอันตีเลยจ่ายนางสุดยอดเลยเพื่อน อ่าเอาช่วยกันช่วยกัน ตบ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 มารวมกันร้องเก็บไปเก็บ skill ร้องเพลงไว้เพื่อเพื่อมีใคร hack มาจะได้โอเคแม่สุดยอดเลย สุดยอดไปเลยนะเพื่อนนะ ไปครับผมไปครับผมไปครับผม อย่าขวางทางพูคุรินคนสวยครับผม มาจ้าเพื่อนเออบุกตุลุยไปบุกตุลุยไปเกนจิ มา ตบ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 นี่แน่นี่อ่ะหนีชี้หนีชี้มารวมตัวกันเร็วมารวมตัวกันหมุนได้ไหมเป่าเพื่อนอันตีเพื่อนฮัลโหล เอ้ยตายวะอื้อเอามาก่อน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ไปแจมน้ำเมจซะหน่อยครับ โอ้โหน้ำตากูจะไหล <laughs> โอ้โหไปเว้ย มาดิมาดิมากวนตีเลยเอากรอบไปเลยเพื่อนแต่ไม่รู้กดทำไมนะอย่าอยากกดเฉยๆนี่แน่มาเลยเพื่อนมาอืมตกไปในบ้านเลย
What a goal!
มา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 ร่วมกันร้องบรรเลงหน่อยมาดิมาที่ร้องเพลงแล้วเนี่ยเฮ้ยมาแล้วดอนมาแล้วดอนทุ่มมาแล้วมงโลกมาแล้วปิกาจูยังไง โอ้โหตบไปเลยแหมโอ้โหพวกนี้มันดุเว้ยดุจริงๆดุเว้ยอ่าบายแม่งเลย เรียบร้อยฮะน่าจะชนะแน่นอนยังไงครับดอนยังไงเรียบร้อยครับลุมโฮแบ็คโฮดูไปแล้วเรียบร้อยยังไงครับแม็กจะรอดไหมครับแม็กโอ้โหเป็นไงระฆังช่วยไม่ทัน <laughs> โอ้โห แม่ชนะใสๆครับผม เฮ้ยมันก็ต้องฉันอยู่แล้วที่เป็น เอ็ม วี พี แล้วนะขอบคุณที่รับชมนะครับผิดพลาดประการใดขออภัยที่นี้ด้วยนะจ๊ะถ้ากดชอบชอบก็กดถ้าชอบทุยเอาใหม่ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe บ้างก็ได้นะมาดู รายการอื่นกูด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆ